งไลฟ์นั่นเองนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นนะ ช่วยกันดันไปให้ถึงถ้าไม่ถึงก็จะไม่พูดถึง moment ฉากที่เราไม่ได้เตรียมกัน
อืม
บอกเลยนะว่ามันน่าจะเป็นความรู้สึกที่จริงๆยังไม่ได้ตั้งแต่เล่นตั้งแต่จบการแสดงมาก็ยังไม่ได้พูดที่ไหนมาก่อนเลยไลฟ์นี้เป็นไลฟ์แรกเลยนะคะ ถือว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ moment น่ารักน่ารักที่เราได้ไลฟ์กันครั้งแรก ครั้งแรกปะกลับมาไลฟ์ด้วยกันครั้งแรกไหม
ใช่
นะตั้งแต่
หลังจากที่แบบจบกิจกรรมต่างๆไปงานต่างๆนะคะ
อืม นั่นเองนะจ๊ะ อ่ะหมื่นห้าแล้ว อีกแค่พันเดียว
พันเดียวเอง
อีกแค่พันเดียวไม่เกินใจนะคะ ก่อนที่จะระหว่างเรารออีก หนึ่งพัน คนก็พูดถึงสักหน่อยนะคะว่าวันนี้เนี่ยอิงล็อตแน่นอนว่าเรา X กับสบู่ทับทิม by Number One นั่นเองนะคะ นี่แล้วเขาบอกนะว่า inspiration นี่ที่ชอบมากๆ
โลโก้ของเขา
โลโก้ต่างๆเนี่ยนะคะ มาจาก Miss Grand นั่นเองนะคะ
นี่
บอกก่อนนะว่า first impression ที่ชอบมากๆเลยก็คือกลิ่นของสบู่รู้สึกเลยว่ามันสดชื่นแล้วก็สะอาดใช่ไหมเดี๋ยววันนี้เราจะมาเขาเรียกว่ารีวิวกันแบบไม่จกตาคือจะล้างแขนล้างขาล้างหน้าล้างตาให้ดู
ล้างหมดเลยเหรอขอล้างให้แขนละกัน
หรือว่าจะให้ล้าง
<coughs>
เพราะว่าสบู่อันนี้เขาบอกว่ามันล้างได้ทั้งตัว
มาอ่อนโยนด้วย
มันล้างได้ตั้งแต่หน้าจรดเท้าเลยนะคะ
เพราะถ้าไม่อ่อนโยนเราไม่สามารถใช้กับผิวหน้าได้แต่นี่คือเราสามารถใช้ได้ตั้งแต่แบบเหมือนที่ฟ้าบอกหัวจรดเท้าอย่าขออย่างเดียวอย่าไปสระผมก็พอนะ
อืม อืมนะคะหรือว่าอืมนะจ๊ะอ่ะหมื่นหกคนดูแล้ว
เอ๊ะอุ้ยเร็วมากพวกเธอ
เนี่ยทีเนี้ยอยากรู้กันนะไอ้พวกเศร้าทั้งหลายอยากรู้กันนะ
หมื่นหกนี่คือขอให้ซื้อคนละ คนละหนึ่งเซตเนาะโปรโมชั่นวันนี้นะ
อืม แต่จริงๆนะโปรโมชั่นวันนี้ก็คือราคาดีแบบน่าใจหายแต่ว่าก่อนที่จะพูดถึงโปรโมชั่นตามตามที่เราสัญญากันไว้เมื่อกี้นี้นะคะว่าถ้าถึงหมื่นหกเราจะมาเล่าถึงบรรยากาศในช่วงการเล่นลิเกอ่ะเกริ่นๆก่อนเลยว่ารู้สึกยังไงบ้างที่ได้เป็นนางเอกลิเกครั้งแรกในชีวิตเลย
อืม ตื่นเต้นแล้วกดดันเพราะเราไม่เคยดูลิเกมาก่อนเลยไม่รู้ว่ามันต้องเล่นยังไงเขาแบบ
อืม
บทคืออะไรยังไงและที่สำคัญคือต้องแต่งตัวเต็มแล้วคือนางเอกลิเกที่เราเคยแบบอ่ะพอเรารู้ต้องเล่นลิเกเราก็ไปหาข้อมูลมาก็แบบนางเอกเขาแบบมีร้องเพลงมีนู่นนั่นเราก็แบบเครียดไงอุ้ย
อืม อืม
นี่ฉันต้องร้องเพลงเหมือนเขาไหมแต่สุดท้ายก็คือเราก็เล่นไปแบบตาม feel ของเราอะไรก็ก็สนุกดี
อืม
ยิ้มอะไรอะตาม
นะคะ ซึ่งจะบอกว่าพวกเรามีระยะเวลาในการซ้อมเพียงแค่ไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงเชื่อไหม
ประมาณสามสิบนาทีเอง
ไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงกับเรื่องจันตโคลบโมลาที่ทุกคนได้ดูกัน
อืม
เมื่อวันเกิดพี่ฟ้าที่ผ่านมานะคะแล้วก็ไม่ได้มีบทสคริปต์ในการคำพูดนะมันเป็นการ
ไม่มี
improvise ล้วนๆเลยแบบ improvise ว่าฉากนี้เราเรารู้แหละคร่าวๆว่าจะต้องเป็นประมาณไหนแล้วเราก็พูดกันสดๆไม่ว่าจะเป็นทีน่าหนูดีแล้วก็ น้องๆทุกคนชมพูมาริมาทุกคนก็คือได้ได้ทราบสคริปต์คร่าวๆแล้วเราก็ improvise เล่นกันแบบนั่นแหละก็เลยมีความรู้สึกว่าเฮ้ยวันนี้พวกเราก้าวเข้ามาเหมือนแบบ มีประสิทธิภาพมีคุณภาพมากขึ้นอีกก้าวหนึ่งเลยสำหรับ Top สิบ Miss Grand Thailand ปีนี้นะคะ เพราะว่าเป็นทุกอย่างให้แล้ว มันไม่ใช่ง่ายๆนะกับการเล่นลิเกนะ
ตอนนี้คือเป็นนางงามเป็นศิลปินนางเอกหมอลำเล่นหมอลำลิเก
เออ
นี่ลำแบบโอ้โหเยอะมากสำหรับปีนี้เปิดเปิดโลกเชื่อว่าเปิดโลกให้แฟนคลับด้วยจริงๆเพราะแฟนคลับก็แบบหลายคนก็ไม่เคยดูแล้วมาบอกว่าเอ้ยสนุกมากจริงๆนะลิเก
อืม นะคะ ด้วย แต่ว่าตอนนี้ต้อง congrats อีกรอบ เพราะว่าหมื่นเจ็ดคนแล้ว โอ้สุดยอดเลย อ่ะหมื่นเจ็ดแล้ว พูดถึงฉากที่ไม่ได้เตรียมนั่นก็คือฉากที่มีการหอมแก้มนั่นเองนะคะ จะบอกว่าจริงๆอ่ะพี่ฟ้าก็ได้มีการทำการบ้านนั่งดูเนาะว่าเออลิเกอ่ะเขาเล่นกันประมาณไหน เพราะปกติเราแค่แต่งตัวเป็นพระเอกลิเกแล้วเราก็รำเฉยๆในงานหมอลำใช่ไหม
อืม
แต่เนี้ยเราจะต้องมีความเป็นผู้ชายแล้วก็เป็นพระเอกลิเกแบบเต็มตัว เพราะว่าต้องดำเนินเรื่อง
อืม
ให้แบบตั้งแต่ต้นจนจบ เราก็เลยไปไล่ดูแล้วเราก็ดูว่าไม่ว่าจะคณะไหนก็ตามที่เขาเล่นส่วนใหญ่พระเอกกับนางเอกเขาต้องหอมกันจริง ใช่ ถ้าเราแบบหอมไม่จริงอ่ะ มันก็จะมีความรู้สึกว่าละการ การแสดงอ่ะมันไม่ถึง มันจะมันมันจะไม่สุด
เราดูแบบรอเวลานี้
ไม่เรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันก็ต้องสมจริงเอาจริงๆนะ ถ้าตัดเรื่องของการการที่ดูอ่ะอ่ะถ้าตัด คนมองอาจจะว่าเฮ้ยเสิร์ฟการจิ้นหรือเปล่าแต่จริงๆจะบอกว่าถ้าเราได้ดูศาสตร์ของการแสดงลิเกจริง
อืม
ๆ แล้วเขาเล่นกันแบบนี้เขาเล่นกันหนักกว่านี้นะ
ใช่
หนักกว่านี้เยอะเลย ซึ่งเราก็รู้สึกว่าเอาแบบพอกรุบกริบละกันอะไรอย่างเงี้ย ซึ่ง ก็ไม่ได้บอกชาก่อนนะ บอกก่อนนะ แบบว่าเออก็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 เขินแหละ ตอนแรกก็ตัดสินใจลึกๆอยู่ว่า เอาไงดีวะ เพราะว่าตอนแรกกะว่าจะไม่ได้ไม่ได้หอมจริง มันจริงๆมันไม่ได้หอมเรียกว่าจุ๊บแก้มดีกว่าน้องมันเป็นเหมือนแบบจุ๊บเฉยๆไม่ได้หอมนะ
แค่แค่จมูกชนเฉยๆหรอก
ไม่ปากชน ปากชนเฉยๆแบบอย่างนี้เฉยๆนะคะ ก็เออมันก็น่ารักดีอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อยู่ในความเหมาะสมที่แบบกำลังน่ารักพอกรุบกรุบกิบกิบถ้าจะให้เล่นแบบเต็มรูปแบบจริง ๆ ก็กลัวว่าแฟนคลับจะหัวใจวาย
เต็มรูปแบบเขาทำอะไรบ้างอันนี้หนูหนูไม่ได้ดูทุกศาสตร์ไง
กลัวจะหัวคนแฟนคลับจะหัวใจวาย
เขาทำอะไรอ่ะ
อยากรู้เหรอ ม
เออั
นทำในไลฟ์ไม่ได้ไงเขามีแบบกอดแบบแล้วก็อย่างนี้เลย ฟัดแบบอืมอย่างนี้เลย
เหมือนที่ทำกับหนูดี ใช่ปะอ่า
อ่าใกล้เคียงแบบนั้น
ไม่แค่ถามเฉยๆเพราะว่าพระเอกสมบทบาทมาก
อืมนะคะ หมื่นแปดคนแล้วมากมาก
โอ้ยจะสองหมื่นแล้วอะ
นะคะ ไหนใครอยากให้มีลิเกอีกบอกหน่อย เดี๋ยวเราจะ
ดิเจ
แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ฟ้าชอบมากนะ feedback ที่แบบกลับมาแล้วมานั่งอ่านชื่นใจมากๆ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางไหนก็แล้วแต่ TikTok เอย Twitter เอย Facebook เอยคือเด็กรุ่นใหม่บางคนไม่ได้ไม่ได้รู้จักลิเกร้อยเปอร์เซ็นต์หรือว่าไม่ได้ดูมาก่อน
อืม
ไม่ได้ติดตามไม่ได้อะไร พอเขาดูเขารู้สึกเฮ้ย จริงๆมันมีเสน่ห์ทั้งชุดเอยที่ฟ้าแต่งทั้งน้องๆแต่งมันสวยมันมีความเท่มีความสง่างามรวมถึงกลลิเกแล้วก็ฉากต่างๆอะไรเงี้ยมันสนุกอยากดูอีกทำให้ทำให้เหมือนแบบเริ่มรู้จักลิเกมากขึ้นเราก็รู้สึกเออในฐานะคนรุ่นใหม่แบบทำให้เด็กรุ่นหลังหรือว่าแฟนคลับเราได้เข้าถึงลิเกมากขึ้นก็ดีใจ
อืม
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 นะคะอ่ะ ก็ตามสัญญาที่เราพูดกันไว้เนี่ยตอนนี้แป๊บๆก็จะหมื่นเก้าแล้ว